ปล่อย
พ่อพันธุ์บ่ครับตัวไส้ง่อนนี่ครับ
ครับครับครับ
โอ้
ของพม่าก็
มาผสมง่อนบ่ครับผม
บ่บ่มารอดตัวนี้
อ๋อ
เขาคนมันก็เลยบ่ค่อยมีพ่อมัน
อ๋อ มองไกลๆนึกว่าเป็นไส้ง่อน เอ้าเอ้าเอ้าจักไฟล่ะครับตัวนี้
มันตีอยู่ไฟสองไฟนี่ละบัดนี้มันเป็นปีกมันบ่โป่งมันก็เลยได้เอามาขังสมมัน
อืม อ๋อ แต่ว่ามันก็ได้เงินเนาะครับเนาะ
ผักแนวอื่นนำมันก็มีผักบัวผักสลัดผักคะน้าหยังจักหน่อยก็เริ่มทยอยช่วงนี้มันกำลังเริ่ม
อืม
เข้าหน้าหนาวพอดีปลูกผักมันก็งาม
แม่นอยู่ครับผม มาเบิ่งครับเพิ่นกำลังเตรียมสวน
กำลังว่าจะเริ่มปลูก
ครับผม
บ่ทันได้หลายอยู่
หอมบ้านเรานี่เดะเนาะครับเนาะ
แม่นหอมบ้านเฮานี่ล่ะ
พันธุ์มันเพาะเอาเองบ่ครับผม
มันมันก็เอามาแต่พุ่นน่ะแต่สมัย แต่โดนแล้วยายเก็บแต่เก่าพุ่น
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ปีเฮาก็เอาไว้นำบ่ได้ขาย
อ๋อ เวลาผมซื้อมากินว่าสิเอาไว้ปลูกเป็นปีมันผัดเน่าเบิดแหม แห้งถิ้มเบิดแหม
แม่นอันนี้ <laughs> มันก็มีอยู่แนวมีเน่าคือกันมีแมงคือกัน
เออ
บ่ได้กันคนบ่จักรักษามันสิเป็นแบบไปเลยแบบ
โอ้ หัวแดงหัวงาม โอ้ย เป็นตาเอาแนวแต่พอผ่านได้เดือนหนึ่ง อ้าว คือเหี่ยวแล้วเนาะ
อืมมันเหี่ยวแล้วแบบเขากินเร็วแล้วหอมแบบนั้น อันนี้เราบ่ได้ใส่ยาอิหยัง
ใส่แต่แค่ขี้งัวขี้ไก่เนาะครับเนาะ
แม่นใส่ขี้งัวขี้ไก่ขี้หมูบ้านๆเฮาซื่อ
อืม ผู้บริโภคซุมื้อนี้เพิ่นก็ย้านยาแท้เดะ ขี้หมูก็ดี
หดไว้แต่เช้าย้านมันดินแข็งก็เลยมาปลูก
อ๋อ จักมื้อนี่ครับผมถึงจะ จะเก็บเกี่ยวได้นี่ครับ ถึงจะเด็ดใบมันได้เนาะ ดกหัว
ก็สิเก็บหัวบ่
ครับผม
ประมาณเกือบสามเดือนแล้ว
อ๋อ
สามเดือน
ตอนเก็บไปขายนี่ดกเบิดต้นบ่ครับ หรือว่าเอาแต่ใบ
แม่น
เอาเบิดต้นเลย
ดกเอาเบิดต้นเลย กันขายต้นนั่นขายเบิดต้นเลย
อ๋อ
มาซื้อแบบเอาไปเฮ็ดขายตลาดก็มีแบบหรือว่าเดี๋ยวแบบเอามาเฮ็ดแห้งแบบตอนเฮ็ดแห้งเขาก็แบบปาดไปคั่นสมก็มีแล้วแต่
อ๋อ โอ้ บ้านเรากินได้หลายอย่างเนาะครับเนาะ บ่แม่นแต่ใส่ลาบอย่างเดียวเนาะ ไหนที่เฮ็ดส้ม ส้มนี่ก็แซ่บเดะผักบัว
บัวอ่อนๆเฮาคั่นสมก็แซ่บที่ใส่กะหล่ำเนี่ยที่ว่ากะหล่ำกับ
แม่นครับผม
กะหล่ำนำ
อ๋อ พอปลูกแล้วก็เอาแกลบโรยบ่ครับ เอาขี้หมูโรย
แม่นเก็บถมไว้แน่
อ๋อ ครับผม อันนี้ขาวขาวคืออิหยังนี่ครับผม ปูนขาว อือ
ปูนขาวเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคในดิน
อ๋อ ก่อนไปเลย
มันดีเป็นกรดเป็นด่าง
อ๋อครับผม
ป้องกันโรคเน่าหัว
ต้องป้องกันโรคไว้เนาะครับเนาะ
โรครากเน่ามันแห้งมันเน่า
อ๋อ คันอยากโตงามก็ต้องป้องกันโรคแล้วก็บำรุงอย่างดีเนาะครับเนาะ ถึงสิได้งาม โอ้ ผู้ช่วยก็ได้ญ้อนขนาดเนาะครับเนาะ ใหญ่พอใช้ล่ะ แต่ว่าปลูกง่ายเนาะครับเนาะ ดินทรายเนาะครับเนาะ
ดินก็บ่ดีโอ้ยดินบ่แน่นนะ
แม่นอยู่ครับผม อีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็เก็บผลผลิตเนาะ ไปขายอยู่ไสแหน่ครับผม
ตามตลาด
ตลาด
ตลาดเนี่ยเขาเจ้ามาเอาเนี่ยนะ
อ๋อ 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 สิปลูกอย่างอื่นพร้อมนำติซั้นครับนี่
ครับสิสับกันนะมีกะหล่ำดอกพวกสลัดข้ามันนั่นก็สิปลูกคือกันนะกะหล่ำหัว
อ๋อ กะหล่ำหัวจั่งแม่นขายดีเนาะครับเนาะ กินก็แซ่บเดะผมว่า โอ้ แต่ว่าหัวละสิบบาทมันก็บ่คุ้มแหล้วเนาะครับเนาะ
ผู้ไปซื้อก็ตัวเฮาเฮาตัวที่ได้เด้อบาดผลผลิตมันบ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายเฮ็ดเกษตรนี่คือต้องอดทนนะ
โอ้แม่น แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ครับ ลำบากหลายเกษตรบ้านเรา คันแม่นไปซื้อก็เป็นไปได้ผมก็บ่อยากต่อราคานะครับเนาะ
ซื้อกิน ถ้าจะควางซื้อกินโอ้ยสบายกว่าว่าเดี๋ยวมันขี้คร้านปลูกมันแบบมันบ่ได้เงินเลยโอ้ยจะไปหาปลูกว่ะ
เออ แม่นครับ ของนำบ้านเรานี่ผมบ่อยากต่อราคาดอก เพราะว่าเขาก็คิดมาแล้ว ส่วนมากแต่ว่าของบ้านเราหั้นสิได้หลาย